มาแนะนำเมนูเปลืองข้าวอีกหนึ่งเมนูเลยครับน่องไก่ตุ๋นผักกาดดองครับเป็นเมนูที่รสชาติเข้มข้นนะครับ มาตั้งกระทะแล้วก็เติมน้ำมันลงไปเลยครับ ตามด้วยกระเทียมพริกไทยโขลกครับ เราจะผัดให้มีความเหลืองหอมฟุ้งขึ้นมาก่อนนะครับ
ตั้งแต่ต้มยำไปจนถึงขนมหวาน
แล้วก็ตามด้วยเห็ดหอมลงไปเลยครับเห็ดหอมเนี่ยเชฟก็จะไปแช่น้ำก่อนนะครับแล้วก็มาหั่นเป็น4ส่วนนะครับ เริ่มปรุงรสชาติด้วยน้ำตาลมะพร้าวลงไปเลยครับ ในส่วนผสมทั้งหมดไม่ต้องไปจดกันอยู่นะครับเชฟได้พิมพ์ไว้ท้ายคลิปหมดแล้วนะครับเราก็จะให้น้ำตาลมะพร้าวเนี่ยละลายตัวออกมาให้หมดเลยนะครับ
ไม่ว่าจะแกงเขียวหวานหรือผัดไทย เชฟจอมหอมครัว
แล้วก็ตามด้วยปีกบนลงไปเลยครับปีกบนหรือน่องไก่เล็กเนี่ยนะครับ
ไม่เรื่องของลูกค้า มันดูใจ
ผัดทุกอย่างให้เข้ากันอีกทีนึงครับ
รสชาติของเชฟจริงๆ เชฟจอมหอมครัว
ผัดให้ปีกไก่ของเราสุกตึงๆขึ้นมาหน่อยนึงนะครับ แล้วเดี๋ยวเชฟจะเติมด้วยผักกาดดองลงไปได้เลยครับ
อร่อยเกินใครข้าวหมดหม้อทุกวัน
ผัดต่อเลยครับ
สอนทำอาหารไทย ไม่ต้องพึ่ง
ตอนนี้ปีกบนของเราน่าจะสุกสัก 50-60% แล้วครับ
รสชาติกลมกล่อมหอมอร่อยทุกจาน ขอของเชฟรับรองไม่มีใคร
เชฟก็จะเติมน้ำเปล่าลงไปเลยครับ
แกงเขียวหวานหรือผัดไทย เชฟจอมหอมครัว
ตามต่อด้วยซีอิ๊วขาวครับ ซอสหอยนางรมครับ
ครั้งรับรองไม่มีวันลืม ข้าวหมดหมดหม้อทุกครั้งที่
แล้วก็ตามด้วยซีอิ๊วดำหวานอีกสักเล็กน้อยนะครับให้สีสันสวยงามน่ากินขึ้นครับ
ให้คุณลอง
คนทุกอย่างให้ละลายเข้ากันเลยครับ ในส่วนของความเค็มก็ใส่เป็นเกลือป่นลงไปครับ คนให้เกลือป่นละลายให้หมดครับแล้วก็เริ่มปิดฝาเชฟจะตุ๋นไว้ประมาณ40นาทีเลยครับเมื่อเปิดขึ้นมาปุ๊บลองชิมรสชาติดูครับ
เชฟจอมหอมครัวมาแล้วอย่ารอช้าสอนทำอาหารไทยสูตรโบราณหายาก
ก็แป้งข้าวโพดมาละลายกับน้ำนะครับแล้วก็หยอดลงไป
ขนมหวาน
ก็น้ำก็จะมีความหนืดเพิ่มขึ้นมาครับ
หมดหม้อทุกวัน เชฟจอม
มีความเข้มข้นนะครับแล้วก็มีความเปรี้ยวของผักกาดดองอย่างลงตัวทีเดียวครับ เอาเมนูนี้มาแนะนำกันนะครับอยากให้ลองทำกันดูเป็นเมนูง่ายๆนะครับข้าวหมดหม้อแน่นอนครับ